สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่ สะพานจุฬาลงกรณ์นะ ก็ตอนแรกเดิมทีนะผมตั้งใจวันนี้นะครับจะไปถ่ายที่ สถานีบ้านคูบัวนะพอดีผมมาที่ตลาดนะก็ <laughs> มีตำรวจตั้งด่านนะ แล้วก็ กลับไม่ได้นะรถผมจอดอยู่ข้างล่างนะ ก็คือ ใส่หมวกไม่ใส่หมวกนี้ก็ เรียกหมดเลยนะครับโอ้ เนี่ยครับมอไซค์ผมจอดอยู่ข้างล่างนี้นะ เนี่ยคันสีดำๆนะแล้วตำรวจก็อยู่ทางขวามือนู้น <laughs> ผมก็ออกไม่ได้นะ ครับไหนๆจะกลับบ้านก็ไม่ได้นะครับจะไปที่บ้านกูบัวก็ไม่ได้เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเราชมคลิปกันที่สะพานจุฬาลงกรณ์ไปก่อนนะ ก็เดี๋ยวรอให้ <laughs> ตำรวจเลิกตั้งด่านนะครับแล้วค่อยย้ายกันไปที่บ้านคูบัวอีกทีนะครับ ก็ก่อนไปชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มีรถตรวจทางมานะครับ วิ่งอยู่บนสะพานขึงนู้นนะ ตอนนี้ก็งดวิ่งอยู่นะครับ ก็ยังใช้ รางตรงสะพานจุฬาลงกรณ์ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ เดินรถนะครับสะพานขึงก็ปิดนะ ก็ได้ข่าวว่าจะเปิดอีกทีพร้อมทางคู่ช่วงนครปฐม-ราชบุรีนะครับ มาครับมาชมขบวนแรกนะครับรถพิเศษสินค้าห่อวัตถุด่วนนะ ขบวนที่985นะครับ กรุงเทพหัวลำโพง สุไหงโกลกนะครับแต่วันนี้ยังเดินแค่ยะลานะครับเพราะว่าเหตุการณ์น้ำท่วมนะ กำลังจะผ่านที่สะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ ตอนนี้ล่าช้าอยู่67นาทีนะก็ ออกต้นทางนะครับจาก กรุงเทพหัวลำโพงนะ 11 นาฬิกานะครับ แล้วก็จะไปถึงที่ยะลานะ ในวันพรุ่งนี้นะครับประมาณ 10 โมงกว่านะ โอ้วิ่งกันเกือบ24 ชั่วโมงเลยนะ หัวรถจักรนี่หมายเลขคุ้นๆนะ <laughs> GA 4537นะครับโอ้ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะหัวนี้นะ <laughs> ตายที่ขบวน284นะตอนผมไปบ้านภูตาหลวงนะ ก็เคลื่อนขบวนเข้าจอดที่ราชบุรีนะครับรับส่งสินค้านะครับ ตอนนี้นะครับ 15:08 น.นะครับ ไม่แน่ใจว่าขบวนที่985นะมีปัญหาเรื่องอะไรหรือเปล่านะครับก็มาถึงที่ราชบุรีนะตั้งแต่ 14:43 น.นะครับ วันนี้ก็ ตกประมาณน่าจะเกือบ20นาทีแล้วนะ ประมาณ20นาทีกว่าด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เคลื่อนขบวนออกจากราชบุรีเลยนะไม่รู้ว่าสินค้าเยอะหรือว่าหัวรถจักรมีปัญหาหรือเปล่านะครับ จอดอยู่นานมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านคูบัวนะครับก็มีขบวนที่254นะ จอดรอทางอยู่นะครับก็มาถึงที่บ้านคูบัวตั้งแต่ 14:44 นะ มาตามเวลาเลยนะครับโอ้โหต้องมาจอดรอตรงนี้นะเสียเวลา20กว่านาทีเลยนะแล้วไม่รู้ว่า จะต้องจอดรออีกนานหรือเปล่านะตอนนี้ เนี่ยผมมองเห็นนะ985ก็ยังไม่ออกเลยนะที่ราชบุรีนะครับ ตอนนี้ครับข้อเสียของการเดินรถทางเดียวนะ ขบวนรถก็ต้องมารอหลีกรอหลบกันนะครับ ก็หวังว่าทางคู่ช่วงนครปฐมราชบุรีนะครับจะ เปิดเดินรถ ในเร็ววันนะครับ ตรงนี้ <laughs> พี่ๆตำรวจก็เลิกตั้งด่านไปแล้วนะ <laughs> ก็อย่า มีดราม่ากันนะเพื่อนๆนะก็เป็นช่วงใกล้ปีใหม่นะครับก็ พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ ต้องทำตามหน้าที่นะครับตรวจตาความเรียบร้อยนะครับ มาแล้วนะครับขบวนที่254นะตอนนี้มาถึงที่ราชบุรีแล้วนะ ช้า32เลยนะครับ <laughs> จากวิ่งมาตามเวลานะ ตอนนี้ 15:23 นะครับ ส่วนทาง ด้านเหนือนะครับทางด้านหลังผมนะสถานีรถไฟบ้านกล้วยนะตอนนี้ก็มีขบวนที่251นะครับ เข้าจอดอยู่ในทางหลีกนะ ก็วิ่งมาตามเวลาเหมือนกันนะครับนี่ต้องรอ254ไปถึงนะ นี่นะครับข้อเสียของระบบการเดินรถทางเดียวนะ มีขบวน985นะล่าช้าขบวนเดียวนะครับทำเสียเวลา3ขบวนเลยนะคราวนี้ เคลื่อนขบวนออกจากราชบุรีแล้วนะครับธรรมดาที่254นะครับหลังสวนธนบุรีนะ ออกต้นทางมานะครับจากหลังสวนนะครับ 6:30 น.นะ จริงๆตามเวลานะต้องมาถึงที่ราชบุรีนะครับ 14:50 น.นะครับ แล้วก็ถึงปลายทางที่ธนบุรีนะครับ 17:25 น.นะ ก็เดี๋ยวเข้าจอดที่สะพานจุฬาลงกรณ์ด้วยนะครับ ใช้นาต้อมทำขบวนนะวันนี้ ก็เดี๋ยวเราชม254นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะย้ายไปที่บ้านคูบัวนะ ไปชมรถไฟยามเย็นกันต่อนะที่บ้านคูบัวนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่เต็มทีนะครับวันนี้ผมถ่ายวันที่26 ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ ใกล้สิ้นปีแล้วนะ เอาสตอมนะครับ4212วันนี้ผู้โดยสารไม่เยอะนะครับเพราะว่าตรงกับวันอังคารนะ ไม่ใช่วันหยุดนะครับ เมื่อกี้มีผู้โดยสารลงนะครับ ช่วงนี้รถไฟทางไกลนะครับหลายๆขบวนนี่ก็ ผู้โดยสารเริ่มเยอะแล้วนะครับ คลิปที่แล้วผมถ่ายนี่โอ้เต็มทุกขบวนเลยนะ ก็ไปจอดที่บ้านกล้วยนะครับมี251จอดรออยู่นะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนะครับที่บ้านคูบัวนะครับ ตอนนี้มาอยู่กันที่บ้านคูบัวแล้วนะ 15:50 น.นะครับมีรถกำลังเข้าจอดนะ ขบวนธรรมดานะครับที่251นะครับโอ้ นี่ผมยังมาที่คูบัวทันเลยนะ ทำเวลามาดีๆนะครับก็ไปล่าช้านะรอ254นะครับ เอาสตอม4413นะ ช้า18 นาทีไปเลยนะครับตอนนี้ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีผู้โดยสารนะ ออกต้นทางธนบุรีนะครับ 13:10 น.นะครับถึงปลายทางที่ประจวบคีรีขันธ์นะ 19:10 น.นะครับ ต่อไปก็บ่อตะเคอปากท่อนะครับแล้วก็บางเข็มนะ เดี๋ยวมีจอด ป้ายหยุดรถนะที่ ห้วยโลงด้วยนะ ออกจาก ปากท่อไปนะครับ ก่อนจะถึงบางเข็มนะ มาอีกหนึ่งขบวนนะครับ 16:01 น.นะครับมาชมด่วนพิเศษที่40นะ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเดี๋ยววิ่งผ่านนะครับไม่ได้จอดนะ มาแล้วครับช้าแค่2 นาทีนะครับวันนี้ ออกต้นทางนะครับสุราษฎร์ธานี 9 นาฬิกาตรงนะครับแล้วก็ไปถึงที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะ 18:05 น.นะ เฮ้รู้สึกว่าคลิปก่อนนี้ผมจะพูดผิดหรือเปล่า <laughs> ไปพูดว่า 18:10 น.นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ทำเวลาดีนะครับช้าแค่2 นาทีนะครับก็เดินหน้าเข้าจอดที่ราชบุรีนะครับ ชมกันต่อนะครับ ตอนนี้ 16:45 นาทีนะ มีขบวนรถกำลังจะวิ่งผ่านนะครับ เป็นขบวนรถ ธรรมดานะครับที่262นะ สวนสนบดิพัทธ์กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ วันนี้ล่าช้าตั้ง20นาทีเลยนะ ออกต้นทางช้าด้วยนะครับ12นาทีเลยนะ จริงๆใช้ดีเซลรางนะครับไม่น่าช้านะ262นะครับออก ต้นทางนะที่สวนสนบดิพัทธ์นะครับ 14:35 นาทีนะ ถึงปลายทางนะครับที่ สถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะ 19:20 นาทีนะครับ เอาห่วงมาคล้องที่เสาเรียบร้อยนะครับเสาทางด้านฝั่งสถานีนะก็ เอามาจากที่บ่อตะขอนะครับ เพราะว่าที่บ่อตะขอไม่ได้รับส่งห่วงแล้วนะตอนนี้ ก็เดี๋ยวเรามาชม ขบวนรถเร็วที่171นะครับปิดท้ายกันในคลิปนี้นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกนะครับ แต่วันนี้นะยังเดินรถแค่ยะลานะครับ ก็เนื่องจากน้ำท่วมนะครับทางเข้าไปไม่ได้นะครับ โอ้เสียงเงียบๆนี่เสียง QSY นี่ก็ดังเหมือนกันนะได้ยินมายันนี่เลยนะครับขนาดอยู่ไกลนะ วันนี้ช้า11นาทีนะครับออกมาจากราชบุรีนะ เคลื่อนขบวน เข้าสู่รางที่ล่องใต้แล้วนะ รถเร็วที่171นะครับออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะ 15:10 นาทีนะครับ ถึงปลายทางสุไหงโกลกนะ 10 นาฬิกาตรงนะครับ QSY 5249นะ โอ้โห เต็มเลย เต็มทุกคันเลย ก็ยังพ่วงเท่าเดิมอยู่นะ ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หากภายในคลิปนะครับมีคำพูดหรือข้อมูลที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ